อะไรเรามาลองทำซิถ้ารู้ที่มาของท่าแล้วเราก็ใช้ท่าเนี่ยตามสไตล์ของเรานะลูกอย่าไปนึกถึงคนอื่นเอาสไตล์ของเรา
ครับ Te quiero, amor mío, bailamos.
ดูสบายกันเยอะเลย แล้วไง อันนี้นะคือเห็นขายาวแต่ทุกครั้งนี่ให้เห็นขายาว
ข้อมือ
จับแจ็คเก็ตแล้วแต่ให้เห็นขายาวไป
Don't let the world
ขายาว ตอนนี้เวลาขามันจะยาวได้เนี่ยลูกจ๋า ถ้าตูดมันไปอยู่เงี้ยขาไม่ยาวถ้าตูดไปทางเนี้ยขาจะยาวเห็นไหม เอาก้นมานี้น้ำหนักมานี้
ถ่ายน้ำหนักน้องไม่ถ่ายน้ำหนัก
เอา
ย่อขาลง
น้ำหนักอยู่ฝั่งขวา
น้ำ หนักอยู่สะโพกนี้
สะโพกขวา สะโพกขวา
เดี๋ยวก่อนลูกไม่ใช่ ใช่อย่างเงี้ยมันถึงจะเซ็กซี่เขาเอาสะโพกมาโชว์
ครับ
นะแล้วก็โทษนะคะโชว์ขาโชว์สะโพกตรงนี้ตัวอยู่ตรงกลาง
ค่ะต่อด้วยปลายเท้า
แล้วตัวต้องตรงเห็นไหมมันเท่ออกจะตายเนี่ยนะคะนี่คือท่าเท่ของผู้ชายสเปนเขา
ผู้ชายมีสะโพกได้ด้วย
ก็จะได้ใส่แล้วหนูเวลาเดินเนี่ยเวลาหนูเดินตอนต้นเนี่ยหนูก็เดินแบบผู้ชายผู้ชายอะนะหนูไม่ต้องไปห่วงว่าจะต้องใส่อะไร หนูเดินแบบผู้ชายแบบว้าวเท่สุดๆอ้าวเท่แบบหนูใช่ไม่รู้ยังไงอะนะอ้าว เดินแล้วให้มันมีความรู้สึกเท่สุดๆเราไม่ต้องห่วงว่าอะไรจะเป็นยังไง
พร้อมนะคะ
ครับ
อุ้ย
แล้วเวลาใช้สะโพกนะหนูใช้ไปเลย enjoy สะโพกหนูเนี่ย เดินกวนๆหน่อยเนี่ย มีสปา มีเยอะยกหน่อยอาจจะใช่ชวนเต้นรำหน่อย
Tonight we dance.
สบาย
I live my life within your hands. We take the floor. Nothing is forbidden anymore. Don't let the world in our side. Don't let the moment go by. Nothing can stop us tonight. Bailamos.
ช้าๆเซ็กซี่
Let the take you over, bailamos.
ช้าๆไม่รีบ
Te quiero, amor mío, bailamos. Wanna live this life forever, bailamos.
รูปไล้ตัวเอง
Te quiero, amor mío, te quiero.
นิ่งๆมือ นิ่งโอ้
Oh.
อย่ายั่วยายมากเดี๋ยวเสียงแกว่งลูกรักษาอย่าให้เสียงแกว่งนะ ใช้อีสะโพกเนี่ยแหละให้เป็นประโยชน์
Tonight I'm yours.
เดินเท่ๆลูก
We can make it happen, I'm so sure.
สบายลองสบายสบายลูก
I won't let it go.
ชัดชัดทุกคำอ่ะ
There is something I think you should know. I won't be leaving your side. We going dancing tonight.
ยกแก้มไว้ ยกแก้มยื่นคางไว้
I wanna reach for the stars.
ขยับเหงือกขยับเหงือก
Bailamos, let the rhythm take you over. Bailamos, te quiero, amor mío. Bailamos,
สบายสบาย
wanna live this night forever. Bailamos, te quiero, amor mío,
ใช่
te quiero.
นิ่งๆ
Tonight we dance like no tomorrow. If you will stay with me.
โยกตัวหน่อย Tonight we dance เนี่ย
นี่จะเป็นโซโล่อะ
Dance นะนี่เพลงนี้ก็มาชวนให้คน dance dance แต่ dance ของเธอมันจะเป็นตัวไงมันจะเป็นตัว ใช่รู้มันมากไอ้การใช้ตัวเนี่ยเลื้อยไป เลื้อยยังไง
Bailamos, let the rhythm take you over.
ใช้เยอะๆใช่เลย
Bailamos, te quiero, amor mío. Bailamos, wanna live this night forever. Bailamos,
ยกแก้มไว้
te quiero, amor mío. Como te quiero, como te quiero.
หายใจลึกๆยกแก้มไว้ขยับกราม
Como te quiero, como te quiero. Te quiero.
โอเคถ้าจะออกไปเนี่ยเธอต้องเก็บอะไรเข้ามา เก็บ แล้วอย่าให้มันบังหน้าลูก มันต้องต่ำกว่าหน้านิด แบบ เข้ามา อย่าให้มันตั้งไว้สิวับเก็บมา ยังไงก็ได้เราเอาสบายจะเก็บเข้ามาแล้ววับสบายสบายอย่างเงี้ยนะคะแล้วแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันเท่ตรงไหนต้องดูแล้วสบายใจที่ทำ ตรงที่ตะเบงตะเบงเนี่ยคาบจุกแล้วยกแก้มขยับกลาง ยื่นออกเพราะมันเพี้ยนลูกตรงนั้นนะ ฮะไหนพูดใหม่สิ
Como te quiero,
อ่าฮะอันนี้ดี
como te quiero, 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 como te quiero.
ใช่ control กรามไว้นะคะ
ครับ
ถ้าหนู control ได้เนี่ยหนูไม่ลืมมันเนี่ยหนูจะโอเคเลยนะแต่ส่วนมากแล้วหนูจะลืมมัน ฮะยกแล้วก็ขยับเนี่ย ให้เขาช่วยเพราะเสียงมันโอเคแต่เพียงแต่ว่ากล้ามเนื้อมันยังไม่แข็งแรง
ครับ
นะช่วยมันหน่อย ครูยังไม่อยากจะเต้นอ่ะหนูจริงๆในเพลงนี้มันบอกว่ามาเต้นกันไหมแค่นี้มาเต้นกันหนูต้องย้วยหน่อยสิมาเต้นกันนะมาเต้นถ้าบอกว่ามาเต้นกันไหมมาเต้นกันไหมไม่มาหรอกหนูต้องแบบว่าต้องชวนคุณไก่ชวนคุณ
ทาทา
ก็มัน ทาทาชวนมาแล้วมาเต้นกันไหมแล้วถ้าบอกเขา นั่งอยู่ตรงนั้นเขาสายด้วยแสดงว่าโอเคถ้าเขาไม่เล่นเธอลงไปเล่นคนอื่นป้าป้าลุงลุงตรงนู้นน้องๆแฟนหนูนะมาไหมมาไหมมาเต้นกันไหม ถ้าอย่างนี้มันไม่มาหรอก หนูต้อง มันเป็นเรื่องของว่า ถ้าคือมา dance กันแล้วชีวิตของฉันได้อยู่ในมือเธอระหว่างที่เรา dance กันแต่ว่าคนอื่นเขาจะ dance อะไรเงี้ยแต่ของหนูเนี่ย dance แค่นี้เอง
ครับ
ค่ะหนู dance แค่สะโพกหนูนึกอะไรไม่ออกนะหนูต้องไปหัดคืนนี้ต้องไปย้วยไปเลื้อย
อืม
ต้องไป ตอนนี้มันยังเกร็งๆอยู่ลูกไหนเลื้อยให้ดูซิไปยังไงก็ได้ลูก ใช้สะโพกสิ ที่เขาทำอะไรเนี่ยเขาเอาออกไปข้างหน้าใช่ไหมเคียงก็ทำอย่างนี้นะ
อันไหนอันแรกอันนี้คืออะไรอ่ะ เออ
อันนี้
เป็นท่า
เออเอาไปเยอะ เออ
อ๋อ มันต้องเอาออกไปข้างนอกก่อนลูกมันต้องออกไปข้างนอกก่อนแล้วมันก็ดันไปข้างหน้า
อ่า
แล้วมันก็จะออกไปข้างนอกแล้วมันก็จะดันไปข้างหน้า เราต้องออกไปนี่ ทำทุเรศก่อนนะเอาออกไปงี้
ทำตูดเป็ดตูดเป็ด
แล้วก็ ดันก็มาข้างหน้า ใช่แล้วเธอก็ดันก้นออกไป แล้วเธอก็ดันสะโพกเธอออกไปข้างหน้านั่นแล้วเธอก็ดันก้นออกไป
เออ
เธอสมาธิอยู่ที่ก้นเธอจะถูกดึงออกไปแล้วนี่ถูกดันออกมาอ่ะถูกดึงออกไป แล้วเธอต้องช่วยระดับนี้เขาถึงจะมาเต้นกับเธอแต่เธออย่าไปเกรงสิเธอทำสบายๆหายใจแล้วทำไปเถอะไป
อืม
ออกไปก่อนใช่ ตอนนี้หนูทำให้ดูเซ็กซี่นิดนึงนะเอามือยังไงรูปไล้ตัวเองอะไรเราก็ว่าไป
อืม
ยังไง
อ่ะเราเริ่มจากก้นออกไปก่อน
ครับ
จะง่าย
มือ
ไม่ช่างไม่เอาลูกเวอร์ไปเวอร์ไปแค่นี้นิดหน่อยถ้ามันมากเกินไปมันจะดูลามกลูกระวังลามแค่นิดหน่อยแล้ว feel good สบายสบายเลย
หาไม่เจอ
เดี๋ยวก่อน
ครับ
เอาใหม่สิ อีกทีหนึ่ง
ไปข้างหลังก่อน
อย่าไปนึกอะไรมากลูกทำไปเลย dance เขาไม่ให้คิดมากลูกถ้าคิดมากทำไม่ได้ dance เขาให้ enjoy แต่เต๋าต้องทำท่าเซ็กซี่หน่อยลูกไม่งั้นมัน
หน้าต้อง
ทำท่าท่องหนังสืออยู่ตอนนี้ทำท่าแบบสนุกอะเล่นเล่นกับเพื่อนๆอะ เหมือนกับว่าแหย่เขาว่า มันอาจจะไม่สวยเลยนะแต่ว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้เขาร้องวีดวีดวิววิวว่า นั่นน่ะแล้วแบบว่าสุดฤทธิ์สุดเดชจะทำได้แค่นี้แหละ แต่เต๋าต้องบอก สนุกที่จะทำ
มา
ใช่ มา ใช่ แล้วไหนเอาเดินเธอไปเดินมาให้ฉันเห็นว่าท่าเท่สุดๆเธอเดินซึ่งถ้าเราสบายเนื้อสบายตัวมันจะใช่ อ่ะหันหน้ามาทางนี้ครูไม่อยากให้หนูเห็นดูกระจกหนูจะ feel ว่าเท่สุด เท่สุดหนูจะเดินอย่างมาสิ ว้าว ผู้ชายสุดๆว่าช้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 า มันจะโคลงเคลงอะไรก็ไปเอาใหม่เลย และทุกก้าวนี่นะเต๋ามันจะเหมือนกับว่าทุกก้าวเนี่ย เป็น slow motion
ครับ
อย่างเงี้ยยิ่งช้านะแล้วยิ่งท่าเนี่ยมันช้านะมันยิ่งจะดูแล้วแบบน้ำลายยืดทะลุออกมาแต่ถ้ามันเร็วเนี่ยมันเร็วเนี่ยมันเป็นเด็กๆไปไอ้นี่ก็เหมือนกัน เล็กๆเล็กๆเห็นไหมไอ้ท่าตรงนี้เธอเป็นอย่างเงี้ย ไม่ใช่ลูก bailamos คุณอีริกเอนริกนี่เขาจะเป็นอะไรที่แบบผู้ชาย ผู้ชายค่อยๆยึงย่าง นะคะ
ครับ
ไหนลองเดินมา ไป มา ฟ้า ชา บ้า เนี่ยใช้มือใช้แขน ยังไงก็ได้นะแล้วไงยืน พอจากนี้ปั๊บแตะที่ อย่าลงไปสองข้างมันจะเชยแตะ
น้ำหนักอยู่ที่ปลายเท้า
นะน้ำหนัก นะ แล้วเธอก็ร้องเธอก็อะไรเธอก็ย้วยไปสิ ย้วยไป อันแรกเธอทำอะไร
Tonight we dance.
ย่าแล้วไง
I